โอเคเลยไม่เอาไม่เองไงโลกดี อย่านอบกายดิ ปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันโลก ภาวะไม่เอาสภาวะลักษณะไม่ใช่การเอาในลักษณะ ดีไม่เอาตรงไม่เอาเองทีนี้ ไม่เอาตรงไม่เอาเองดีๆสิ ไอ้ตัวคอยอยู่นี่ขวางตลอดแล้วตัวคอยอยู่เนี่ย ตัวคอยอยู่กับกายกับจิตเนี่ยขวางตลอดเลยลูกนะตัวคอยอยู่เนี่ยมันเป็นภพเป็นภูมิ ขวางตลอดเลย ฉะนั้นลูกต้องถอยจากตัวถอยเองไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนก็คลายทิ้งคลายอ่ะ คลายทิ้งคลายคลายไม่เอาคลายอ่ะ ไอ้ตัวทรงอยู่ในปัจจุบันนี่เขาเรียกเป็นภพเป็นภูมิที่ลูกอยู่กับมันเนี่ยอยู่กับตัวเองทรงอยู่นิ่งอยู่เฉยอยู่ธรรมดาอยู่อะไรก็ตามทีเนี่ยลูก ตัวเนี้ยกรรมล้วนๆเลย กรรมล้วนๆเลย คลายดิคลายไม่เอาคลาย ไม่เอาไม่ เอาตัวไม่เอาเอง เรื่อยๆลูกไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนกับปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเอง เหมือนกับปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเองลูกไม่เอาตัวไม่เอาเองดำริเรื่อยๆดำริล้างดำริเรียกว่าดำริล้างดำริ นุสติเรื่อยๆนุสติล้างนุสตินุสติสลายตัวนุสติเอง เรื่อยๆถ้าไม่อย่างนั้นลูกก็จะมีนิสัยเดิมมันตัวคอยอยู่อย่างนี้แหละ ตัวอยู่กับจิตตัวอยู่กับปัจจุบันตัวอยู่กับดูกับลูกเห็นนี่เขาเรียกว่ามันเป็นนิสัยกรรม กรรมนิสัยไงลูกกรรมอนุสัยหรือว่านิสัยแห่งกรรมกรรมอนุสัย คลายตัวนี้ลูก ต้องฟังดีๆฟังในสิ่งที่ไม่เอาในการฟังฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ฟังดีๆต้องฟังในสิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่แม้กระทั่งไม่เอง นั่นแหละมันจึงจะว่างว่างล้างปัจจุบัน ไม่เอาตัวไม่เอาเองดำริล้างดำรินุสติล้างนุสติลูกเรื่อยๆ มันจะสลายอุปทานมันจะสลายอุปทานนิสัย ที่มันยึดอยู่เนี่ยยึดการอยู่อยู่ยึดอยู่เนี่ยยึดกายยึดจิตอยู่ยึดความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์ ยึดรู้ยึดเห็น ที่มันยึดอยู่อยู่แบบยึดแบบอยู่เนี่ยลูกมันจะสลายตัวนี้แหละเรียกว่าสลายกรรม สลายกาตัวกรรมในปัจจุบันเลย ที่มันยึดอยู่นี่เรากรรมกรรมกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์ทุงกรรมพันธุ์เนี่ยกรรมกรรมกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ยจะสลายตัวนี้เลยลูก ทุกอย่างคือทิ้งตัวทิ้งเองไม่ใช่ทิ้งอะไรลูก ทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ใช่ไม่เอาอะไร ต้องไม่เอาตัวไม่เอาเองเท่านั้นไม่ใช่ไปไม่เอาอะไร ทิ้งก็ต้องทิ้งตัวทิ้งเองเท่านั้นไม่ใช่ไปทิ้งอะไรลูก อย่างเนี้ยมันจะสลายไงลูกมันจะสลายเพราะภูมิปัจจุบัน มันจะสลายตัวเขาอยู่ปัจจุบัน ละก็ละตัวละเองเท่านั้นไม่ใช่ไปละอะไรลูกจึงจะคัดเอาเลยที่คัดเอาเลยต้นขั้วเลย อย่างนี้เรียกว่าจอดตัวจอดเองอย่างนี้เรียกว่ายุติตัวยุติเองอย่างนี้เรียกว่าไม่หลงตัวไม่หลงเองไม่ใช่ไม่หลงอะไรไม่หลงอะไรไม่หลงอะไรอย่างนี้เรียกว่าไม่หลงตัวไม่หลงเอง ไม่ใช่ไปละอะไรลูกอย่าอ้อมอย่าอ้อมอย่ามัวแต่เป็นอริยมรรคอยู่ นิพพานสรุปเลยนิโรธสรุปเลยอย่ามัวแต่เป็นมรรคอยู่ ถ้าไปค่อยละไปค่อยละนี่มันเป็นมรรคอยู่เป็นวิถีอริยมรรคอยู่ไม่เป็นละไปละมันเป็นวิถีอริยมรรคอยู่ มรรคปริชนมรรคอริยะมันก็สมุทัยทั้งนั้นแหละโลกตัณหาซ้อนทั้งนั้น ละก็ละตัวละเองเท่านั้นลูกไม่ใช่ไปละอะไร แล้วจบ ละตัวละเองเนี่ยมันจะหมดตัวผู้ละมันจะไม่มีตัวผู้ละลูกมันจะสลายตัวผู้ติดผู้หลุดให้เลย มันจะไม่มีตัวผู้ติดผู้หลุดให้เองเลย ดี นุสติเรียกว่านุสติล้างตัวนุสติเอง นุสติ ทิ้งตัวนุสติเองนุสติไม่เอาตัวนุสติเองอย่างนี้มันไม่เป็นสังสารวัฏโลก ถ้านุสติไปเรื่อยๆตัวนุสติมันเป็นสังสารวัฏนะ เกิดดับเกิดดับอะไรเป็นสังสารวัฏไปเรื่อยๆเลยอันนี้มันเป็นนุสติที่ล้างตัวนุสติเอง ทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยลูก มันเอาไปเป็นสังสารวัฏไม่ได้ลูกมันมีแต่ยุติ มันมีแต่จบ พยานุสติไม่งั้นลูกจะแพ้นิสัยตัวเองคือนิสัยตัวเขาอยู่นั่นแหละเพลิดเพลินนี่แหละ มาลำมาลอยเนี่ยธรรมดาไม่ธรรมดามันก็ตัวเขาอยู่เท่านั้นแหละ มันลักษณะมันอะไรกับอะไรไงลูกไอ้ละอะไรกับอะไรเนี่ยเรียกว่าสมุทัย เรียกว่าเป็นสภาวะตัณหา ตัณหาเท่านั้นแหละลูกเป็นเหตุแห่งทุกข์เท่านั้น เป็นเหตุแห่งสังสารวัฏทั้งนั้นแหละอะไรกับอะไรนี่มันก็สังสารวัฏทันที พออะไรกับอะไรมันก็สังสารวัฏเกิดทันที ดังนั้นจึงให้ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ใช่มัวแต่อะไรกับอะไร ไอ้อะไรกับอะไรอะไรกับอะไรของลูกเนี่ยมันคือสังสารวัฏทันที ไม่ใช่พุทธะชนิดตามหาพุทธะลูกไม่ใช่อรหันต์ชนิดตามหาอรหันต์ ไม่ใช่นิพพานชนิดตามหานิพพาน ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง จบตัวจบเองเหมือนกันยุติตัวยุติเองเหมือนกันอย่างนี้ลูก เรียกว่าไม่คลุมเครือในเนื้อหาตรัสรู้ ไม่คลุมเครือในเนื้อหานิโรธสรุปนิพพานสรุป ตรัสรู้ไม่ต้องไปตัดที่ไหนแล้วลูกตัดตัวตัดเองนั่นแหละ ก็เมื่อไหม้ตัวไหม้เองถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองมันก็ตัดตัวตัดเองเรียบร้อยเลยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนมันไหม้ตัวไหม้เองกันตลอดลูก จนมันไม่ยึดตัวไม่ยึดเองกันตลอดไม่ได้ไปไม่ยึดอะไรแล้ว ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละ จนมันไม่ยึดตัวไม่ยึดเองกันตลอดลูกจนมันไหม้ตัวไหม้เองกันตลอด ไม่ได้ไปไหม้อะไรแล้วลูก ไม่ได้ไปไหม้อะไรแล้วจนมันไหม้ตัวไหม้เองกันตลอดเลยลูกเนื้อหาตรัสรู้สรุปตลอดเปิดหูเปิดตากว้างขวางเหมือนเดิมอายตนะอินทรีย์ ยังเสถียรกันไปอยู่เหมือนเดิมลูกสังสารวัฏโลกธาตุจะสรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์ว่างล้างเสมอกัน ดับล้างเสมอกันโลกจะสรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์ จะสังสารวัฏหรือไม่ใช่สังสารวัฏว่างล้างเสมอกัน ดับล้างเสมอกัน ทุกอย่าง everything ทุกอย่างเลยลูก ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนี่ทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเหมือนกันเลยลูกเสถียรกันไป โดยดับล้างโดยว่างล้างโดยยุติตัวยุติเองเสถียรกันไปสังสารวัฏนี้ลูกไม่แยกสังสารวัฏไม่แยกนิพพาน ไม่แยกสรรพสัตว์ไม่แยกนิพพานไม่แยกนิพพานไม่แยกสรรพสิ่ง ไม่ต้องแยกเสถียรกันไปเลยลูก อันนี้เรียกว่า สุญญตานิพพานสรุปสังสารวัฏนั่นเอง หรือมหากรุณามหาสุญญตานิพพานสรุปสังสารวัฏนั่นเอง สรุปพร้อมกัน ไม่ใช่ไม่เอาอะไรลูกไม่เอาตัวไม่เอาเองเท่านั้น เรียกว่าไม่เอาล้างตัวไม่เอาเองไม่เอายุติตัวไม่เอาเอง ไม่เอาล้างตัวไม่เอาเอง ก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูก ไม่เอาเองก็จบในตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูกไม่เอาตัวไม่เอาเองมันก็จบในไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูก ก็ยุติกัน ในไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูก อันนี้จบทางมรรคปุถุชนจบทางมรรคอริยะเลย มรรคอริยะก็จบมรรคปุถุชนก็จบจบให้หมดนะลูกนะ อันนี้มันย้อนกลับมาจบตัวจบเองมันไม่ใช่ไปจบอะไร จนมันไหม้ตัวไหม้เองกันตลอดเลยลูกตลอดจนมันไหม้ตัวไหม้เองกันตลอด มันจะไม่มีเราคอยติดไม่มีเราคอยหลุดไปเอง ไม่มีผู้จบไม่มีผู้ไม่จบไปเอง มันจะไม่มีผู้บรรลุไม่มีผู้บรรลุไม่บรรลุไปเองเลยลูก แต่ถ้ามันยังมีผู้บรรลุผู้ไม่บรรลุอยู่มันก็ยัง ติดในตัวผู้นี่แหละ มันยังอยู่ในตรงผู้บรรลุผู้ไม่บรรลุนั่นแหละลูก จนมันไหม้ตัวไหม้เองกันตลอดทุกอย่างพร้อมกันเลยลูก จนมันไม่ยึดตัวไม่ยึดเองกันตลอดไม่ใช่ไม่ยึดอะไร จนมาละตัวละเองกันตลอดลูกไม่ใช่อะไรไปละอะไร คัดเอาก็จบที่คัดเอาเองเลยลูกยุติที่คัดเอาเองเลย คืออะไรไม่ต้องไปใครเริ่มใครจบอะไรแล้ว คุณอาจจะต้องเลื่อนเป็นเทพได้เป็นเทวดาได้เป็นนั่นเป็นนี่ได้
Transcend to a better realm.
นะ ฉะนั้นคุณต้องทิ้งความเป็นเลยลูกคำว่าทิ้งความเป็นนี่ก็คือทิ้งตัวทิ้งเอง แต่ดีๆนะ
Not fixate in being anything in specific.
เหมือนกับไม่ ยึดตัวไม่ยึดเองนี่แหละลูกเอาแค่นี้สรุปอยู่แค่นี้ทุกอย่าง
Just
That's all you need to know.
yeah, not attached to the non-attachment.
ไม่ใช่ไม่ยึดอะไรนะ ไม่ใช่ ไปไม่ยึดอะไรนะ
Not about, I'm not attaching to specific thing.
ต้องย้อนกลับ มาไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเท่านั้น
Just not attached to the non-attachment.
มันจึงจะตรงกับต้นขั้วของความไม่ยึดติด
So the root of the non-attachment.
เดี๋ยวก็ทิ้งความเป็นมนุษย์ทิ้งความเป็นเทวดาทิ้งความเป็นสรรพสัตว์ทิ้งความเป็นทุกอย่าง
In that way, we will naturally
ที่จิตมันสมมติขึ้นที่จิตมันอุปโลกขึ้น
not fixate in being just human being or any other being.
ที่โลกนี้อุป โลกขึ้นที่ สังคมนี้อุปโลกขึ้น
The thing or the being, the concept of being that the society make you be,
ที่ทิฏฐิ ของสังคมนี้ มันอุปโลกขึ้นทิฏฐิ ของโลกนี้มันอุปโลกขึ้นเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่เป็น
like be the son, be the worker, be human, be Romanian.
นั่น
It's just something that just make up.
แค่สมมุติเอานะลูกนะ
So it's all assuming up. It's not real.
โอเคคุณก็อยู่ไปแบบ relax relax ไม่เอา relax เองนะ relax แบบไม่เอา relax
Stay in a relaxed way, but without grasping or holding on
On the relaxation.
the relaxation.
โอเคโอเคเอาสอง
<laughs>
<laughs> เขาบอกเขาอยากอยู่ปีนึงอะหลวง
ก็อยู่ไปเรื่อยๆแหละเนาะ
แต่เขาอยากหาที่ ไม่มีที่อยู่
ดังนั้นใช้รหัสนัยใหม่ใช้บัญญัติใหม่ที่มันตรงต่อภาษาปัจจุบันที่ฟังแล้วมันก็ตรงๆต่อปัจจุบันนี้เลยก็คือไม่ คำว่าไม่เนี่ยมันคือตัดนี่แหละลูกนะ คำว่าไม่นี่ก็คือทั้งหมดของความไม่ยึดติดนี่แหละคำว่าไม่เนี่ย มันก็จากความไม่ยึดติดนี่แหละ คำว่าไม่ยึดติดแต่มันมีคำไหนนำหน้าก็คือคำว่าไม่นั่นเอง ไม่ยึดติด แม้แต่ไม่หลงก็มีคำว่าไม่นำหน้าไม่ งั้นคุณต้องถอยกลับมาเลยถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองไม่หลงแม้กระทั่งตัวไม่หลงเอง อย่างนี้จบไม่ต้องไปสารวนโอ้โหเป็นไม่หลงอะไรไม่หลงอย่างนั้นนั่นแหละยิ่งหลง ไอ้สารวนไม่ค่อยตัดนั่นตัดนี่นั่นแหละไม่ตัด ไอ้ตัวไม่ค่อยตัดนั่นคือไม่ตัดตัวค่อยตัดเอง นั้นลูกก็ต้องทุกอย่างก็ต้องถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆสรุปอยู่แค่นี้ไม่ว่าลูกจะประโลกใช้กายใช้จิตใช้ดูใช้รู้ใช้เห็นใช้นึกใช้คิดใช้สัญญาทำหาอะไรก็ตามที เราต้องถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองเรื่อยๆเพราะสิ่งที่อุปโลกใช้นั่นคือตัว มันคือกรรม มันคือสายโยงสายใยแห่งกรรมเวรทั้งนั้นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสัญญาก็กรรมตัวรู้ก็กรรมตัวนึกคิดก็กรรม กรรมทั้งนั้นเลย แล้วกรรมเนี่ยมันบันดาลให้เกิดสังสารวัฏขึ้นตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกรู้ไหมตัวสติก็ยังเป็นตัวกรรมเลยกรรมในธรรมสมาธิก็เป็นตัวกรรมเพราะมันยังอะไรในอะไรอยู่ไงลูก มันยังอะไรในอะไรอยู่ นั้นตัวติดสติก็ยังเป็นสร้างพรหมโลกขึ้นสร้างเทวโลกขึ้นสร้างหลายๆอย่างขึ้นในภพภูมิทั้งหลายเห็นไหม ฉะนั้นเนื้อหาตัวตัดสรุปเลยลูกไม่ต้องถอยกับไม่ตัวไม่เองไม่เอาตัวไม่เอาเอง ถอยกลับมาไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเรื่อยๆเลยถอยมาเรื่อยๆยุติที่ต้นขั้ว ไอ้อะไรกับอะไรเนี่ยเรียกว่าตัวเนี้ยยุติเลย อะไรกับอะไรตัวเนี้ยยุติเลยถอยกลับมาไม่ตัวไม่ถอยกลับมาทิ้งตัวทิ้งเองถอยกลับมาละตัวละเองถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองถอยเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมให้ถอยเพราะมันออฟไซด์ตลอด มันตั้งมันก็เพ่งมันไปล้ำหน้าตัณหามันล้ำหน้าไปเลยมันออฟไซด์ตลอดเลยตัณหาเนี่ย พอถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองมันก็ยุติต้นขั้วยุติสมุทัยยุติตัณหาเลยไม่ต้องไปวิทยานิพนธ์ หลงทั้งเล่มเลยเนี่ย วิทยานิพนธ์เนี่ยโมหะทั้งเล่มเลย คือพอเริ่มมันก็ลอยแล้วไง ออฟไซด์แล้วพอเริ่มปั๊บเนี่ยมันลอยแล้วลูก ลอยสรุปแล้วเลยตัวจบของจริงแล้วไง ดังนั้นจบตัวจบเองเนี่ยรู้ไหมมันจบตั้งแต่ก่อนจะไปเริ่ม ไม่ใช่เริ่มแล้วไปจบถ้าเริ่มแล้วไปจบในวิบากมันเยอะมากตลอดเส้นทางเลย วิบากเยอะมากเลย ลำบากเลยอ่ะ ดังนั้นตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเนี่ยมันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองอยู่แล้ว มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอยู่แล้วแต่ก่อนจะเริ่ม มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองอยู่แล้วก่อนจะเริ่มอีกลูก ดีนะ ดังนั้นจึงให้ถอยกลับมาเพราะตัวออฟไซด์สังสารวัฏนี่มันเยอะเหลือเกินออฟไซด์เยอะมาก จิ้งจ้องต้องตั้งมันก็ไปแล้วกรรมทั้งหมดเลยลูก ตั้งกับตัวก็กรรมในตัวตั้งนั่นแหละ ตั้งเอาตั้ง กรรมในตัวตั้งต้องกับกรรมในตัวต้องกรรม จนมันไม่ตัวไม่เองกันตลอดจนมันไม่เอาตัวไม่เอาเองกันตลอดจนมันไม่ยึดตัวไม่ยึดเองกันตลอดเลยลูกนี่ หลวงพ่อไปโปรดเวียดนามมานี่สว่างสวายกันมากวันนี้ ข้างที่ข้างยา
เห็นวิดีโอแล้วค่ะยิ่งใหญ่มากเลยค่ะอนุโมทนา
ตามจนถึงสนามบินคนต้องรีบหนีออกมาก่อนเลยมันโดนลมอย่างเดียว
หลวงพ่อไปเมื่อไหร่
ไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อไหร่
นั่นน่ะสิไปเมื่อไหร่อะหรือว่า24
คือท่านต้องรีบทำเวลาหน่อยเดี๋ยวสงครามมันจะเกิดแล้วมันจะไปไหนมาไหนไม่ได้ต้องรีบไปที่ไหนสำคัญสำคัญต้องรีบจุดประกายช่วยตรงนั้นตรงนี้สังสารวัฏนี้ท่านต้องโปรดหมดเนาะ ต้องโปรดหมด ดังนั้นก็เปิดกว้างดีๆนะลูกนะ อย่ามัวแต่เฉพาะ ตัวเองเฉพาะ อะไรอยู่นี่นั่นโน่นเขาเรียกกรรมเฉพาะ กรรมเฉพาะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับกรรม สิ่งที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองลูก ต้อง ประโยคล้างประโยคนะ บัญญัติล้างตัวบัญญัติ ไม่เป็นสังสารวัฏ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นั่นอะไรขวักไขว่ ต้องไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองมันจบ
แต่ต้องมาบ่อยๆต้องมาทุกวันเป็นคนที่
ก็มีที่วาสนาฟังไปเนี่ยเขาเริ่มค่อยๆหมดสั้นตัดสั้นตามท่านเรื่อยๆที่เขาฟังอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเริ่มสรุปสั้นแบบสั้นๆตัดแบบสั้นๆตามท่านนี้เลยแต่ต้องฟังบ่อยๆนะสิ่งเหล่านี้คิดเอาเองไม่ได้เพราะเริ่มคิดมันเริ่มออกมันเริ่มยาวเลย มันก็ต้องฟังอย่างเดียวฟังแล้วมันจะจบตามจบตามอย่างเดียวเลย พูดง่ายๆเรียกว่ายุคที่บรรลุเพราะการฟัง ยุคที่จบตามเพราะการฟัง
เหมือนส่วนใหญ่ในครั้งพุทธกาลเลยค่ะ
เดี๋ยวจะน้องๆพุทธกาลเลย มันเป็นคตินี้อยู่แล้วไงก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นยุคของสัจธรรมสรุป ถ้าสัจธรรมไม่สรุปเนี่ยมันเป็นสัจธรรมที่เอาสัจธรรมมันเริ่มต้นในการเอาสัจธรรมเอาธรรมะเอาสัจธรรม มันก็เลยไม่สรุปไงก็เรียกสัจธรรมไม่สรุปสัจธรรมเองมันสอนด้วยตัวเอามันจะเอากันในตัวเอามันเป็นสมุทัย เป็นเหตุไงเป็นตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวเอง มันก็เอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอาไงอนัตตาธรรมทั้งหลายอนัตตาธรรมทั้งหลายมันไม่ใช่สิ่งที่จะไปยึดติดอะไรเลย ก็เลยเอาพอเริ่มต้นนี้ตัวเอามันก็เลยไม่สรุปในธรรม ยุคนี้เป็นยุคที่สรุปยุคสรุปยุค พอไปมันมาหมดที่นั่นที่นี่อะไรก็ไป แม้แต่อย่างอียิปต์ท่านก็ไปต่างต่อยต่างศาสนาท่านก็ไปช่วยได้ ฟังในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับศาสนา ฟังในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองแล้วคุณจะ พ้นทุกข์เอง พ้นทุกข์แบบไม่ใช่ตัวเองพ้นทุกข์ด้วย มันจะไม่ทุกข์ไปเอง ไปเองไปเองไปเอง มันจะไม่ใช่แบบทุกข์ไปเอง ไม่ใช่ทุกข์แบบใครพ้นทุกข์ด้วยแต่ทุกข์แบบใครพ้นทุกข์มันก็ยังมีใครนั้นอยู่ใครนั้นคือใคร ใครนั้นคือใคร ใครพ้นทุกข์ใครนั้นคือใครเล่า แล้วตรงนั้นแหละไอ้คำว่าใครตรงนั้นแหละมันจะเป็นจุดศูนย์รวมของตัวก่อเกิด ทุกดิ้น แต่นั้นมันจะไม่ทุกข์ไปกันเอง มันไม่ใช่มีผู้ไม่ทุกข์มันจะไม่ทุกข์กันไปเองครับ ต้องถอยเยอะๆเลยลูกนะ ถอยจากตัวถอยเอง ไม่ใช่ถอยแล้วไปตันอยู่ก้นซอยไหน ถอยจากตัวถอยเองไม่เอาตัวไม่เอาเอง เดี๋ยวก็แห่กันมาหมดนะเดี๋ยวให้ดู ยิ่งท่านไปอย่างเงี้ยทุกที่สว่างสว่างแล้วก็สว่างช่วยกัน ไปทำไปปฏิบัติอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย มันก็ ตัวก่อเกิดทันทีกันมันไปทำ เพราะว่าต้องฟังท่านอย่างเดียว ก็จะขอท่านพูดอะไรไหมก็ฟังส่งไลน์ไป ฟังแล้วมันจบตามฟังแล้วมันยุติตาม มันยุติตัวค่อยเริ่มค่อยจบของตัวเอง ฟังแล้วมันยุติตามไปคิดเอามันก็เกิดดับทันที มันเลยทันทีมันตัวก่อเกิดทันที ถ้าไม่ฉลาดไม่ได้เลยมันต้องทิ้งกระทั่งโง่ฉลาดก็ทิ้งฉลาดโง่ทิ้งโง่ทิ้งตัวทิ้งเอง มันเกินวิสัย ต้องตรัสรู้ตามอย่างเดียวตรัสรู้เองไม่ได้มันต้องให้ระบบของมหาบารมี มันก็ต้องฟัง พุทธสาวกท่านก็ตรัสรู้ตามพุทธองค์ตัดตาม ตรัสรู้เองก็ไม่ได้นอกจากปัจเจกพุทธะ องค์พุทธะ เพราะบารมีมาอย่างนี้ พุทธสาวกถ้าไปตรัสรู้เองไม่ตัดนะ เลยทุกที เลยตัวตัดทุกทีเลยคิดไปก็ทำไปพยายามตัวพยายามมันเลยตัวตัดทุกที พยายามจะตัดมันก็เลยตัวตัดเลยเพราะตัวพยายาม เห็นไหมพยายามจะละมันก็เลยตัวละเลยอ่ะเอาดิ แต่ต้องฟังท่านเนี่ยถอยกลับมาละตัวละเองไม่ใช่ไปละอะไร ถ้าคุณพยายามละมันจะเลยตัวละของจริงทันทีเลย มันเป็นตัณหาซ้อนเป็นตัณหาผลักดัน นั้นละเนี่ยต้องถอยกลับมาละตัวละเองเท่านั้น นี่ลูก แล้วมันจะจบตัวผู้ละไม่มีตัวผู้ละหมดตัวผู้ละ นั่นแหละละจริง ละตัวละเองเห็นไหม พอไปค่อยละเลยตัวละทุกทีเลย ไปละอะไรก็ไม่รู้มันเลยตัวละเองนั่นแหละ ฉะนั้นตัวละเองแล้วละตัวละเองถอยกลับมาละตัวละเองนี่ไง ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนี่ไง พอพยายามจะไปไม่ยึดอะไรนี่มันเลยตัวไม่ยึดทุกทีเลยเลยทุกที ก็เลยต้องมาสรุปที่จังหวัดเลยว่าคุณเลยกันอย่างไร
ก็เลยต้องถอย ถอยเยอะ
<laughs> ก็เลยต้องมาสรุปกันที่จังหวัดเลยว่าคุณเลยกันอย่างไร <laughs> เนาะ
ค่ะ
อ้าวสวนแล้วลูกสวนแล้วคนนั้นนะ จากเวียดนามเหรอ อ๋ออ้าวสวนแล้วลูกสวนแล้วอยู่ไปนะอยู่ไปหาอยู่ไปคลายไปอย่างเดียว ก็ฟังสั้นๆ สั้นไม่เอาสั้นนะลูกนะ อย่างฟังเมื่อกี้ก็แปลตรงๆอยู่แล้วนี่เนาะ อ่ะโอเคโอเค